หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐบาลพระยาพหลพลพยุหเสนา พจน์พหลโยธิน ได้มอบหมายให้หลวงสินสงครามชัย สินกมลนาวิน หนึ่งในรัฐมนตรีศึกษาดำเนินการโครงการท่าเรือคลองเตย เพื่อเป็นท่าเรือหลักรองรับการขนส่งสินค้าทางทะเลของประเทศไทย ทดแทนท่าเรือที่เกาะสีชัง โดยคณะรัฐมนตรีเห็นว่าประเทศไทยเราควรจะมีเอกราชในทุกๆทางให้มากที่สุดและเร็วที่สุด เอกราชในการค้าขายควรเป็นของคนไทยให้มากขึ้น รัฐบาลจึงได้ว่าจ้างโปรเฟสเซอร์อาร์โนล อากัตทำการศึกษาและเสนอแผนพัฒนาท่าเรือคลองเตย และในที่สุดได้เริ่มก่อสร้างท่าเรือตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แต่เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองมีผลกระทบต่อไทยทำให้การก่อสร้างท่าเรือล่าช้า จนมาสามารถทำการและเริ่มใช้ได้ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่า ห้าสิบ ปีนับแต่การก่อสร้างท่าเรือคลองเตย ปริมาณการขยายตัวของสินค้าที่นำเข้าและส่งออกโดยเรือสินค้าสูงขึ้นเป็นลำดับ ภาวะการที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความคับคั่งของเรือสินค้าตั้งแต่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา ประกอบกับสภาวะน้ำขึ้นน้ำลงโดยธรรมชาติของแม่น้ำเจ้าพระยา ข้อจำกัดการพัฒนาขนาดความจุเรือขนส่งสินค้า ระบบคอนเทนเนอร์บรรทุกสินค้า ทำให้การขนส่งในลำน้ำเจ้าพระยาไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ สมัยรัฐบาลพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ได้สนับสนุนให้มีการก่อสร้างโครงการสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ขึ้นที่ตำบลแหลมฉบัง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โครงการท่าเรือแห่งใหม่นี้นอกจากจะสร้างขึ้นเพื่อเติมเต็มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้าทางทะเลของไทยแล้ว ต่อมาได้เสริมด้วยโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก กำหนดเขตพื้นที่อุตสาหกรรม โรงกลั่นน้ำมัน และเขตอุตสาหกรรมต้นน้ำของประเทศไทย